ไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูยังไม่เมา กูโดนแน่คืนนี้ ให้ล็อกก่อน
เอาตา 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 เก่งอยู่เลย มาตาพี่น้อง มาเลย มา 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 น้องผมสูบบุหรี่ได้ไม่พื้น น้องผมสูบบุหรี่ได้เลย ไม่พื้น เข้าไป
สาวเมืองพิจิตร หน้ามิตรชวนมอง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บิสาวๆ เขาคุยกันจ้า
ไม่มีอะไรเลยในตู้เย็นน่ะ
ในตู้เย็น
โค้กอะไรพวกนี้นะกู
ในตู้เย็นน่ะ ไม่มี แต่ข้างนอกนะมีจ้า ข้างนอกนี่มีจ้า
อันนั้นของน้องเขา อย่าไปยุ่งของน้อง
ยุ่งได้จ้า
เหล้าเหรอ
เหล้า
ได้
กินได้
เออเนาะ
Why why yes <laughs> no ไม่ใช่ why what
เออ เมียกูลบยังวะ นี่ลบไม่ละมีเจ็บชุด ฮะ เมียกูมีเจ็บชุดด้วย
นายท่าน นายท่าน ดูเมียนายท่านน่ะ เรียบร้อยมากเลย ดูดิ
น้องหยกจ้า มีปัญหาอะไร
อันนั้นโค้กจริง อันนั้นโค้กจริง ๆ จ้า
แบบนี้นี่
เฮ้ย
กูยังไม่หยิบ กูยังไม่หยิบเลย ให้มาทำไมอ่ะ
ใช่ ของพี่จันเขาอย่าไปยุ่งของพี่จันลูก
ใช่เปล่า
เออ ใช่
ยุ่งได้ ยุ่งได้
หลบ หลบไป
มันยุ่งได้
ไม่
คนละเป๊ก คนละเป๊ก
กลับบ้านได้แล้ว
ถูกไหม
พี่เขามาปลอบใจคนอกหัก
กลัวที่ไหนอะ ตอนแรกว่าเห็นประตูล็อก กลัวที่ไหนอะ
มาดิครับ
พอมีคนเคาะประตูแล้วนะ
ก็มาดิ
ไม่รู้นะ เมียกูลบยัง จีลบได้เหรอ มีเจ็บชุด ฮะ เมียกูเจ็บชุดอีกแล้ว
ก็มาดิครับ
จะเอาล็อกก่อนดิ
ไม่ได้อีไปตามพี่น้องนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว ล็อกก่อน
พี่น้องกินเจ็บชุดมาพี่น้อง มาตา
มาดิครับ
มาตาพี่น้อง มาแล่ มาแล่ตามมาพี่น้อง
เอาที่ไหนล่ะ